เรียนถามนิดหนึ่งไม่ได้ลองของนะคะตกลงทะเลาะกันเสร็จหรือยังคะเรื่องเก้าอี้ประธานสภานะคะ
ครับ ก็ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันนะครับเพราะว่าความจริงแล้วเนี่ยโดยระบบโดยกติกาที่เคยเป็นมาเนี่ยก็คือ
ค่ะ
ตำแหน่งประธานสภาหรือประมุขฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่ได้รับเสียงสนับสนุนเป็นอันดับหนึ่งอันนี้คือตามระบบตามกติกาและผมเชื่อว่าที่ผ่านมาก็เกิด การวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาแต่สุดท้ายแล้วในที่สุดเนี่ยฝั่งประชาธิปไตยของเราทั้ง8พรรคเนี่ยก็เคารพในกติกาและก็เชื่อมั่นในกติกาว่าสิ่งที่ควรจะเป็นสิ่งที่ควรที่จะต้องขับเคลื่อนประเทศต่อไปนั้นเป็นอย่างไรนะครับก็ไม่เรียกว่าไม่ได้ทะเลาะกันแต่เป็นการดีเบตเป็นการพูดคุยแลกเปลี่ยนกันมากกว่า
ค่ะ
ครับ
นี่เดียนก็ต้องถามถ้าเกิดได้มานะใครจะนั่งล่ะคะพรรคคุณเดียนก็ได้ข่าวมีแต่พวกเด็กๆทั้งนั้นจะไปเป็นประธานสภายังไงคะตกกระเปียกเลียกหนึ่ง
ก็ประธานสภาเนี่ยวันนี้ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราหลังจากที่มีการพูดคุยกันเรียบร้อยแล้วว่าจะเป็นของพรรคก้าวไกลเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยพรรคก้าวไกลก็จะนำเข้าที่ประชุมแล้วก็มีกระบวนการในการคัดสรรคัดเลือกกันอีกทีหนึ่งนะครับ คาดว่าถ้าเกิดคัดสรรคัดเลือกกันแล้วก็จะชี้แจงต่อพี่น้องประชาชนส่วนเรื่องว่าจะมั่นใจหรือเป็นเด็กกันหมดเลยผมเชื่อว่าคำถามนี้เนี่ยมันจะค่อยๆเบาบาง
จุดแรกธนาธร ปิ้ว พิธาจุดที่สองกำลังขึ้นเขียงสับอยู่จะเละไหมไม่รู้ จุดที่สามกายอุ๊ย จุดที่สี่โลม จุดที่ห้าคุณไอติม
ครับ
เย็นว่าคงจะแบบโดนสอยล่วงไปทีละแบบพวงพวงพวงหนึ่งไหมคะหมดแน่พรรคคุณ
ผมคิดว่ากระบวนการในการจะสอยหรือการจะเล่นงานใครคนใดคนหนึ่งนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกอาจารย์เมื่อสักครู่ว่ามีต้นทุนสูงมากนะในฝั่งโน้นแล้วผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยเขาเริ่มใช้ต้นทุนหมดหน้าตักของเขาแล้วเพราะฉะนั้นจะสอยใครอีกเนี่ยก็
ค่ะ ค่ะ
แล้วแต่ว่าต้นทุนหน้าตักเขามีเท่าไหร่แต่เวลาอยู่ข้างเรา เวลาอยู่ข้างเราเวลาที่จะเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆเรายังมีผู้คนและการเดินทางในเส้นทางสายนี้อีกมากมายไม่มีกายวันนี้ไม่มีโรมวันนี้ไม่มีไอติมวันนี้ยังมีคนอีกหลายหลายคนที่เข้ามา
โอ้ยเดียนได้ยินแล้วล่ะค่ะ <laughs> เห็นบอกว่าถ้าจะมีอันเป็นไปเกี่ยวกับพรรคก็ไม่เป็นไรจะลาออกทันทีตั้งพรรคใหม่เลยคุณเป็นคนพูดอุ้ยคิดการใหญ่โตนะคุณกาย
สิ่งที่พูดให้สัมภาษณ์ไปในวันนั้นเนี่ยก็เพราะว่าอยากจะยืนยันว่าไม่ว่าคุณจะเล่นเกมใดนะจะยุบพรรคกี่พรรคจะเล่นงานใครกี่คนคุณก็ไม่สามารถเอาชนะการเวลาได้เพราะวันนี้ผู้คนและการเวลามันกำลังวิ่งสวนทางกับสิ่งที่คุณต้องการอยู่เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เราทำไม่ใช่แค่กายไม่ใช่แค่โรมไม่ใช่แค่คุณไอติมยังมีอีกหลายคนมากทั้งที่เข้าในสภาแล้วทั้งที่รอจะเข้าในสภาและที่กำลังเป็น
ค่ะ ค่ะ
FC อยู่ในจอของอาจารย์วันนี้ที่รอจะเข้ามาอีกนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะตั้งกี่พรรคไม่ว่าจะมีคนกี่คนในแนวทางนี้ในอุดมการณ์แบบนี้ยังคงต่อสู้บนถนนเส้นทางประชาธิปไตยและยังคงต้องสู้กับอำนาจเดิมอำนาจเก่าที่กำลังที่จะหมดลงไป
ค่ะ